ย้อนเวลาไป สี่สิบเจ็ด ปี ปีนั้นคือปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า สองห้าหนึ่งเก้า นักศึกษาจากคณะมัณฑนศิลป์แล้วก็จากคณะจิตรกรรมของมหาวิทยาลัยศิลปากร เขาจัดร็อกคอนเสิร์ต สำหรับสมัยนั้นถือว่ายิ่งใหญ่มาก เพราะว่าจัดสองวันสองคืน จัดที่มหาวิทยาลัยของเขาที่หน้าพระลาน เมื่อกี้เห็นนักร้องที่ผมยาวสลวย โบกสะบัด ส่งพลังเสียงมหาศาล เขาคนนั้นก็อยู่บนเวทีนั้นด้วย โป่งปฐมพงศ์สมบัติพิบูลย์ โป่งเข้ามากับวงดนตรีที่เขาตั้งกันขึ้นมาชื่อวงว่านาอ้อน เมื่อกี้นี้พิทักษ์ศรีสังมือเบสก็อยู่บนเวทีนี้ด้วย คุณสายที่เล่นกีตาร์ก็อยู่บนเวทีนั้นด้วยเมื่อ สี่สิบเจ็ด ปีที่แล้ว วงนาอ้อนเล่นเพลงของ Black Sabbath ส่วนโป่งปฐมพงศ์สมบัติพิบูลย์สายพิทักษ์พวกเขายังเป็นเด็กนักเรียนมัธยมปลายอยู่ครับ ไม่ได้ผมสลวยแบบเมื่อกี้นี้นะ ตัดผมเกรียนเลย เพราะว่าเป็นเด็กมัธยม ผมจำไม่ได้มัน สี่สิบ กว่าปีมาแล้วว่าเขาเล่นเพลงอะไร ชื่ออะไรไม่รู้จะเป็น Snow Blind หรือว่าจะเป็น War Pig อะไรแบบเมื่อกี้หรือเปล่า แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมจำได้ ไม่เคยลืมเลือนเลย มันประทับอยู่ในสมองผมมา สี่สิบเจ็ด ปี เป็นภาพจำ ภาพที่โป่งปฐมพงศ์สมบัติพิบูลย์มายืนอยู่หน้าเวทีที่ที่ศิลปากรเมื่อ สี่สิบเจ็ด ปีที่แล้ว แล้วเขาก็ปลดกระดุมกางเกง แล้วก็ลูดซิปลงไป แล้วก็หันหลังให้คนดู แล้วก็เปิดก้นที่ขาวจั๊วะให้คนดู พอสปอตไลท์ส่องมานี่ก้นของโป่งมันส่องสว่างไปทั่วเวทีคอนเสิร์ต ถ้าวันนี้อยากเห็นก้นของพี่โป่งก็อีกทีหนึ่งเดี๋ยวคุยกันเองแล้วกัน เมื่อ สี่สิบเจ็ด ปีที่แล้วนะครับ วงนาออน ซึ่งภายหลังเขาก็แยกตัวไปทำวงดนตรีใหม่ชื่อ Flesh and Skin มีเพลงดังอย่างคาตะกัญชา ต่อมาโป่งปฐมพงศ์เขาทำวงใหม่ ชื่อว่าวง Inferno เมื่อกี้เนี่ยคุณได้เห็นแล้ว เมื่อกี้นี่คือ Inferno เต็มวงนะครับ Inferno มีพิทักษ์ศรีสังเล่นเบส มีคุณน้อยเป็นมือกีตาร์ น้อยนี่เขาไปอยู่อเมริกา ยี่สิบห้า ปีไม่เคยมาเหยียบแผ่นดินไทยเลย มาเหยียบครั้งแรกเพื่อมาเล่นคอนเสิร์ตให้เพื่อนรักเขา คุณน้อยที่เล่นกีตาร์ตรงเนี้ยครับ ส่วนนักกีตาร์อีกคนหนึ่งแน่นอนอยู่แล้วเป็นสุดยอด คือคุณตุ้มวีระโชติวิเชียร ได้เห็นลีลาเขาไหมเราทุกเพลงไม่ว่าจะ Burn ไม่ว่าจะ Free Bird ไม่ว่าจะของ Black Sabbath สุดยอดอยู่แล้ว คุณต้องนึกภาพอย่างหนึ่งว่าการเป็นนักดนตรีเมื่อ สี่สิบเจ็ด ปีที่แล้วนะครับ มันไม่เหมือนวันนี้ ไม่มี YouTube ไม่มีอะไรที่จะให้ศึกษา เขาศึกษาได้จากแผ่นเสียง ฟังแผ่นเสียงจะเรียนกับครูบาอาจารย์ก็ราคาสูงเกินไป เครื่องดนตรีก็ราคาแพงอีกต่างหาก แต่ประเด็นที่เป็นหัวใจสำคัญคือ พ่อแม่ของเราในยุคนั้น ซึ่งเขารักลูก รักพวกเรา แต่เขาจะรู้สึกว่าถ้าลูกๆไปเล่นดนตรีเนี่ย มันจะเสียเวลา กลัวลูกๆเสียอนาคต ก็เลยไม่อยากให้ลูกไปเล่นดนตรี แต่ลูกมันรักดนตรีอยู่แล้วเนี่ย โป่งก็รัก ทักก็รัก สายก็รัก ทุกคนรักดนตรีหมด สิ่งที่พวกเขาต้องทำคืออะไรรู้ไหมครับ ต้องโกหก การที่เราต้องโกหกคนที่เขารักเราอย่างบริสุทธิ์ใจเนี่ย โกหกพ่อโกหกแม่ว่า พ่อแม่ผมจะไปทำรายงาน ผมจะไปดูหนังสือสอบบ้านเพื่อน แต่แท้จริงแล้วไปซ้อมดนตรี นั่นเป็นความทุกข์อย่างหนึ่งของนักดนตรีในยุคนั้นนะครับ คือมันมันเจ็บปวดนะ เราต้องโกหกคนที่เขารักเราที่สุดคือพ่อแม่ของเรา ไม่ใช่แค่นั้น ดันทะลึ่งชอบเพลง rock and roll อีก ดันเสือกชอบ heavy อีก ไปห้องซ้อม ห้องซ้อมเขาก็เอาหนังกลองที่แตกแล้วมาแปะไว้หน้าห้อง แล้วเขียนว่าที่นี่ไม่ต้อนรับพวกร็อก ไม่ต้อนรับพวกเฮฟวี่ ห้องซ้อมก็ไม่ต้อนรับ จะทำการแสดงคนดูก็ไม่ค่อยจะรับเพลงหนักๆแบบนี้ มาถึงยุคสมัยที่มีอุตสาหกรรมดนตรีไทยแล้ว ค่ายเพลงทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นค่ายใหญ่ค่ายไหนก็มองว่าดนตรี heavy metal มันไม่น่าจะขายได้ นี่เป็นความเจ็บปวดอย่างหนึ่งของคนอย่างโป่ง อย่างโอฬาร อย่างคนที่เติบโตมาอินเฟอร์โน วงโซดาซึ่งเดี๋ยวจะได้ชมเนี่ย มันเติบโตมาท่ามกลางแรงแรงกดดันแบบนี้ เขามีทั้งความ คนอาจจะคิดว่าดนตรี rock and roll นักดนตรีร็อกเหล่านี้จะเต็มไปด้วยเซ็กส์ร็อก drug and rock and roll เต็มไปด้วยความสนุกสนานปาร์ตี้เฮฮาคึกคะนองเหมือนอย่างที่โป่งเปิดตูดเนี่ยแต่แท้จริงมันมีบางส่วนที่เต็มไปด้วยความกดดัน เต็มไปด้วยความทุกข์ โดยเฉพาะการโกหก มันเหมือนเพลงฝรั่งเพลงหนึ่งเขียนโดยพีท ทาวเซนมีคำว่าอะไร No one know what it's like to be a bad man ต้องเป็นคนเลว to be a sad man to tell all the lies ต้องโกหก มีแต่ loneliness.